เรียนผู้สูงอายุกันค่ะ อย่างที่บอกว่าสังคมไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูค่ะว่าโรงเรียนผู้สูงอายุที่รองรับผู้สูงอายุในประเทศไทยเขาจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ทุกเขตทุกอะไรในกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดมีชมรมผู้สูงอายุหรือโรงเรียนผู้สูงอายุ
กิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เน้นพัฒนาทักษะด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมส่งเสริมการพึ่งตนเองและการเป็นพลังแก่ชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุที่เน้นความสนุกสนานสร้างความรักสามัคคีในกลุ่มเพื่อผู้สูงวัยได้รับความรู้ประสบการณ์ในการแสดงออกการแลกเปลี่ยนข่าวสารกันในชั้นเรียนนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและนำมาพัฒนาชุมชนเพื่อสร้างโอกาสและพื้นที่ให้ผู้สูงอายุได้ใช้เวลาร่วมกัน
คือที่ที่สมัครใจมาเรียนเนี่ยนะคะคืออยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรทำเลี้ยงหลานหลานก็ไปโรงเรียนหมดเลยก็เลยตัดสินใจเข้ากลุ่มก็มาในกลุ่มชุมชนที่ใกล้บ้านเนี่ยค่ะก็มาเจอเพื่อนมาสมัครเรียนเจอเพื่อนเจอกลุ่มสนุกค่ะ
นอกจากการเรียนการสอนภาคทฤษฎีแล้วกิจกรรมการเรียนการสอนทักษะทางอาชีพเช่นการทำอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งของตารางเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนเขตดินแดงที่กระตุ้นส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และนำไปสู่การพัฒนาอาชีพนอกจากนี้ยังเป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาและประสบการณ์ของนักเรียนผู้สูงอายุที่มากด้วยภูมิความรู้รวมทั้งเป็นคลังปัญญาของชุมชน
ถ้าหากว่าคนแก่อยู่กับบ้านอ่ะมันจะติดเตียงมันจะอะไรมาอยู่เนี่ยเพื่อนฝูงเยอะทำให้เราอ่ะล่าเริงจะได้เห็นข้างหลังนะคะข้างหลังดิฉันเนี่ยมีแต่คน อารมณ์ดีกันทุกคนเลยค่ะตั้งแต่เป็นนักเรียนอารมณ์ดีกันทั้งนั้นเลยนะคะทุกวันจะเป็นอย่างนี้ค่ะต้องมาเรียนนะคะ
นับเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมกิจกรรมผู้สูงอายุให้ได้เรียนรู้ตลอดชีวิตอันเป็นภารกิจหนึ่งของกรมกิจการผู้สูงอายุนำไปสู่การต่อยอดพัฒนาทักษะด้านต่างๆรวมทั้งการสร้างอาชีพให้กับผู้สูงอายุต่อไป